สายฟ้ามาเจอกับครูมาดามปุ้ยอีกแล้วนะคะหนึ่งประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ครูมาดามปุ้ยนั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากจะพูดว่า ฉันเพิ่งรู้ ฉันเพิ่งรู้ ง่ายๆบอกง่ายๆ เขียนง่ายๆจังสี่คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง I just know that. I just know that. เว้ากับครูมาดามปุ้ยซุมือซุมือ คุณจะเก่งขึ้นเองนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะ อย่าลืมสายฝอคิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องฝึกต้องเขียนและอ่านตามครูมาดามปุ้ยด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่า ฉันเพิ่งรู้ เมื่อกี้ครูมาดามปุ้ยบอกว่าอย่างไง I just know that. I just know that นะคะ เขียนง่ายๆอย่างสี่คือเก่าคุณมาดาม